Classicflora กระจกซีรีส์ใหม่จากแบรนด์ TYK ที่ได้แรงบันดาลใจจากพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ รวมเข้ากับความคลาสสิกและเทรนด์สีปี สองพันยี่สิบสาม ตอบโจทย์งานดีไซน์ที่ต้องการความวินเทจและ cottage style เหมาะสำหรับการนำไปออกแบบพาร์ติชันกั้นห้องต่างๆ ภายในอาคาร หรือ community space ภายในออฟฟิศ ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและสวยงาม เพราะตามหลักแล้ว ลวดลายดอกไม้ที่มีสีสันหรืองานออกแบบที่มีรูปทรงสวยงาม จะทำให้รู้สึกพึงพอใจมากขึ้นเมื่อได้เห็น ซึ่งกระจก Classicflora มีให้เลือก หก ลายดังนี้ค่ะ